อาณาจักรสุโขทัย ราว พ.ศ. 1792 ถึง 2006 อายุราว 215 ปี เป็นรัฐในอดีตรัฐหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปี 1782 พ่อขุนบางกลางหาว และพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาดโขนลำพงเป็นผลสำเร็จ และได้สถาปนาเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัย และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับและเพิ่มขึ้นขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆ ตกต่ำและประสบปัญหาทั้งจากปัญหาภายนอกและภายใน จนต่อมาลูกถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด
หลังจากพ่อขุนรามคำแหงแล้ว เมืองต่างๆ เริ่มอ่อนแอลง ส่งผลให้ในรัชกาลพญาฤาไท และรัชกาลพญาไสยฤาไท ต้องส่งกองกำลังปราบหลายครั้งแต่มักไม่เป็นผลสำเร็จ และการปรากฏตัวขึ้นของอาณาจักรอยุธยาทางตอนใต้ซึ่งกระทบกระเทือนเสถียรภาพของสุโขทัย จนในท้ายที่สุดก็ถูกแทรกแซงจากอยุธยาจนมีฐานะเป็นหัวเมืองของอยุธยาไปในที่สุด โดยมีพระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาล เป็นผู้ปกครองสุโขทัยในฐานะรัฐอิสระพระองค์สุดท้าย โดยขณะนั้นด้วยการแทรกแซงของอยุธยา รัฐสุโขทัยจึงถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนคือ 1. เมืองสรวงสองแคว พิษณุโลก อันเป็นเมืองเอก มีพระมหาธรรมราชาที่สี่ บรมปาลเป็นผู้ปกครอง 2. สุโขทัยเมืองรองมีพระยารามเป็นผู้ปกครองเมือง 3. เมืองเชลียงศรีสัชนาลัย มีพระยาเชลียงเป็นผู้ปกครองเมือง 4. เมืองซากังราว กำแพงเพชร มีพระยาแสนสอยดาวเป็นผู้ปกครองเมือง
การสิ้นสุด พ.ศ. 2127 หลังจากชนะศึกที่แม่น้ำสะโตงแล้ว พระนเรศวรโปรดให้เทครัวหัวเมืองทั้งปวง เมืองพิษณุโลกสองเขว เมืองสุโขทัย เมืองพิชัย เมืองสวรรคโลก เมืองกำแพงเพชร เมืองพิจิตร และเมืองพระบาง ลงมาไว้ที่อยุธยา เพื่อเตรียมรับศึกใหญ่พิษณุโลกและหัวเมืองเหนือทั้งหมด จึงกลายเป็นเมืองร้าง หลังจากเทครัวเมืองไปเมืองใต้ จึงสิ้นสุดแบ่งแยกระหว่างชาวเมืองเหนือกับชาวเมืองใต้ และถือเป็นการสิ้นสุดของรัฐสุโขทัยโดยสมบูรณ์ หลังจากนี้ 8 ปีพิษณุโลกได้ถูกฟื้นฟูอีกครั้ง แต่ถือเป็นเมืองเอกในราชอาณาจักรมิใช่ราชธานีฝ่ายเหนือ
จากการที่อาณาจักรสุโขทัยมีที่ตั้งบริเวณลุ่มแม่น้ำปิง ยม น่าน และป่าสัก ทำให้มีเส้นทางคมนาคมติดต่อกับดินแดนบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาออกสู่ทะเลด้านอ่าวไทย นอกจากนั้นอาณาจักรสุโขทัยมีทรัพยากรธรรมชาติในจำนวนมาก เช่น แร่เหล็ก สังกะสี ซึ่งปัจจัยดังกล่าวทำให้อาณาจักรสุโขทัยมีพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจไปอย่างรวดเร็ว
การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยสุโขทัยมีความอิสระเสรี มีเสรีภาพอย่างมาก เนื่องจากผู้ปกครองรัฐให้อิสระแก่ไพร่ฟ้าและปกครองแบบพ่อกับลูก ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกว่า ด้วยเสียงพาทย์เสียงพิณเสียงเลื่อน เสียงขับ ใครจักมักเล่น เล่นใครจักมักหัว หัวใครจักมักลื่น มักเลือน ด้านความเชื่อและศาสนา สังคมยุคสุโขทัย ประชาชนมีความเชื่อทั้งเรื่องวิญญาณนิยม ไสยศาสตร์ พราหมณ์ ฮินดู และพระพุทธศาสนา ดังปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกหลักฐานที่ 1 หน้าที่ 5 ว่า เบื้องหัวนอนเมืองสุโขทัยมีกุฏิวิหารปู่ควรอยู่ มีศรีดง มีป่าพร้าว ป่าล่าง ป่าม่วง ป่าขาม มีน้ำโคก มีพระพุงศรีเทพยดา ในอันนั้นเป็นใหญ่กว่าทุกผีในเมืองนี้ ขุนผู้ใดถือเมืองสุโขทัยนี้แล้ว ไหว้ดีผีถูกเมืองนี้เที่ยว เมืองนี้ดีผีไหว้บ่ดี ผีบ่ถูกผี ในอันนั้นบ่คุ้มบ่แกร่งเมืองนี้หาย
ด้านการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสองระยะ แบบปิตุราชาธิปไตย ในระยะแรกสุโขทัยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก เรียกพระมหากษัตริย์ว่าพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่ต้องดูแลคุ้มครองลูก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้สร้างกระดิ่งแหวนไว้ที่หน้าประตูพระราชวัง เมื่อประชาชนมีเรื่องเดือดร้อน ก็ให้ไปสั่นกระดิ่งร้องเรียน พระองค์ก็จะเสด็จมารับเรื่องราวร้องทุกข์ และโปรดให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ได้กลางดงตาล ในวันพระจะนิมนต์พระสงฆ์มาเทศน์สั่งสอนประชาชน หากเป็นวันธรรมดาพระองค์จะเสด็จออกให้ประชาชนเข้าเฝ้า และตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง การปกครองแบบนี้ปรากฏในสมัยกรุงสุโขทัยตอนต้น แบบธรรมราชา กษัตริย์ผู้ทรงธรรมในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีกำลังทหารที่ไม่เข้มแข็ง ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น พระองค์ทรงเกรงภัยอันตรายจงบังเกิดแก่อาณาจักรสุโขทัย หากใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว พระองค์จึงทรงนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครอง โดยพระองค์เป็นแบบอย่างในด้านการปฏิบัติธรรม ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากนั้นพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมเรื่องไตรภูมิพระร่วง ที่ปรากฏแนวคิดแบบธรรมราชาไว้ด้วย การปกครองแบบนี้ใช้ในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย ตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งถึงสี่